หูดิ
เออมันเป็นจังซั่น
มีความหูพาเราเฮ็ดบ่แม่นดิลูกหล่ะ
อืม
ความหูทอแผ่นฟ้าเป็นบ้าทอแผ่นดินพุ่นดิ
เพิ่นว่าจังซั่น <laughs> ว่าจังได๋ก็ความว่านั่นแม่ใหญ่ความว่า ความสิขึ้นแม่คันใดนี่เฮาว่าจังได๋ก็
โอ้ยก็มีผลตัวเนาะ
เออ
ดีผลตัวนั้นไหม
เฮาสิขึ้นไปนี่เฮาว่าจังไดแน่
ของบ่ได้คิดไหมเนาะ
ติ
ท้าววระกิต
เออ
สิไปหานางจันทจร
เออนั่นน่ะวันนี้เออ
เสกคาถาใส่ไหม
เออเพิ่นว่าจังไดวะเนี่ยความนี่เพิ่นว่าจังไดความนี่
ป๊าดมันยาวดีล่ะ
ลองไล่ไปเบิ่งจักสักหน่อยแน่
ยาวจนบ้านได้พ่อได้เว้านางจันทจรได้เว้าดิ
โอ้ท้าววระกิตเนี่ย
เดี๋ยว มันสิไปฮอดคันใดเนี่ย
เออ
โอ้ยพะนะ เจ้าผู้ทิพย์ดอกไม้ให้บานแบงโลเฮียมแน่เด้อพะนะ
อ่า
ยาสิมีแมงสับสอซ้อมซุ่มกัน
เออ
เจ้าผู้บานกลางบ้านสมพันธ์อ้ายสิได้ห่วมบ่น้อพะ บุญกุศลพี่สร้างแต่หลังคุณสิบ่หลาย
เออ
จึงได้ตกแดนดาวไก่นางนุชนาถเห็นแต่เหวหาดห่วยผู้พ้นขอบนภา
เนี่ย
มีทั้งสาขา
เออ
เขาตันตีนตาดทอดพระเนตรจ้องหาน้องก็บ่เห็นกัน
อ่า
คำแรงลงเห็นหงสาบางบินมาเป็นหมู่ตูหรูเจ้าผู้แก้มความแป้งสิลืมอายนายแหนงพี่นี่คิดแต่ข้างปางเมื่อเน่าหั่งสองห้าเฮาห่วมสะแนนอยู่ในห้อง
โอ้
ข้าวนี่ทุกคนกำบ่เห็นกันใจวันคิดว่าเวกสันเอาอังอูล่าน้องเอ้ย
โอ้
สังมาทำให้อายนี่เหงางวมทนทุกข์นะในมโนอุกในกืนกินก้าง
เออ
หัวใจโกนคือสั่งน้ำพนางโมเบนวางแม้นสิเดินสิย่างยังบ่ลืมนาดหน่อยค่อยจงซองหา
<laughs> ปู้ย
ที่นี่เพ้อปานป่วยปางตายฝูงประยุวงศาวาพี่ซ้ายตายแล้ว
เออ
ลืมสติทั้งขันทั้งแตกมูลปานกระสุนเสียบเน่าสอนเน่นหน่วยตา คือดังพิมพ์ผ้าไห่เที่ยวทองมาแล้ว หลิงเห็นตาลเตาเผาอันนั้นตั้งเป็นดับหยับใกล้จมบ้านใบไม้ม่วงเขียว
มา
ยินแต่เป็ดปองห้องเหียกขู่เขาคู่แน่นอพันผู้มีเดินบ่อเศร้าย่ำเศร้าลีระเข่าถนนปูปูนลาดมองเห็นตึกตลาดล้านเป็นฐานทองแถว
อ่า
แหงคิดฮอดจิ้นแก้วนางเอกสำอางสวยปานไหนเด้สิได้จ้าดอมน้อง โอ้นอแก้วทิพย์พเนตรไก่อกพี่เอ๋ยสังหนอมาเกิดไก่ห่างเหี้ยมห้ามซ่อน
เออ
วันแดงเศร้าสองคนห้าบ่เหินหน้ากันนอพันเท้าห้ำแล้วได้ถึงคุ้มควงปัง
เออไปฮอดแล้วบัดนี้
หอดบ้าน
ฮอดแล้วฮอดบ้านแล้ว
ยินแต่บันเด้งขู่เขาจ๋าสะร่วนเสียพวกเจ้าพวกนาย
เออ
มีทั้งกษัตริย์แพทย์พร้อมเขาตานโตแม่คุณมัน
เออ
ในพระไทยบุญอยากเห็นน้องนางเทพเพราะเขากลับสู่ห้องได้เหลือข้างแต่บา
โอ้
เมื่อสิขึ้นสู่ห้องหอราชมนเทียนบาจึงถามยายสวนสู่ความคำแกงมา
เออ
ยายแสดงเบิดถวนในกระบวนเงื่อมแย่บาก็หูเลือดแล้วเสด็จไก่แม่กระไดพะ แล้วระลึกอ้างเอาคุณพอพระฤาษีพะ
เนี่ย เออ อืม
ผู้มีพระอานมนม่วนกาเสกใส่บันไดลาสาวพญาหยดใหญ่พะแล้วไต้ถอยถามซ้ำสิ่งดีพะ ดูร่ากระไดเด่มพี่ทู่ท่วงทั้งแทงข่อยเอ้ยให้พี่ขอดวงขึ้นไปไรบ่เด้
มาฮอดแล้วบัดเนี่ย เออ
บันไดแก้วได้ขันคำผู้วนาดเซินบาดเจ้าเขียวขึ้นนางซ่านทีทอน ทราบที่เป็นกษัตริย์นี่ที่ยืนอยู่คือราษฎรเป็นลือ
เออ
เซินดวงขึ้นบันไดแก้วไกลซ่านทีเอ๋ย
อืม
ผู้เบียดเท้าได้เสด็จดวนบันไดค้ำถึงซ่านมุ่นหอดพระนางมองเยี่ยม
นั่นเดี๋ยวเบิ่งแล้วบัดเนี่ยเออแนมแล้ว
เดี๋ยวเห็นผสมสำสินคำกำเกิง
เออ เออ
พระไทยอ่อนหน่อยได้ตายมวยหลุดพอวังนางจึงสีบตับเบาบุญบอกนางสนมไป้
โอ
ให้จัดอย่างบันดังแทนพุ่มผูไว้สิบสาบผู้สาว
ย เออผู้สาว
มูมันนั่น
เออเออเออ
มีทั้งขันสาราเด่มไล่เครือดวงดอก
อืม
เมียงมากพร้อมผู้บางบุดีม้วน
เออ
ซับประสิ่งส่วนกระโถนเท้าทำด้วยทองแต่บะตะทั้งขบิมุที่นั่งคมใจบ่เจ้าเว้า
เออ <laughs> อุ้ย
ทั้งเจ้าหนอเนยคือหอยถือภาคพันพาหอดกำประตูแก้วกอมค่ำมาเดี่ยวเราห้อยมนกามหานิยมเสกใส่ถอดจิตไปปากเบ้าน้ำเจ้าลังคนบ้าก็ไขขันเว้าน้ำประตูก่อยก้าวให้พี่ขอดวงเข่าไปได้บ่เด
เออบอกกับประตูบอกกับพักตูเนี่ย
เข้านั่นประตูแก้นใจไม่ซัก
อืม
ฝูงคำผิวฟอกท่าเหลืองเหลื่อมพ่อจึงไผพญาต้านดอมพุ่มผู้วานา
เออ
ย่านแต่เพิ่นบ่เตียงเดินเข่าเขตเฮียนนั่นเดียว
พ่วนประตูวาพักตูวาใส่เออ
เฮียนนี่สมพันน้อยคือหอยบ่สมหาดคือตลาดบ่สมเครื่องค้าขายไรก็บ่รวยพี่เอ๋ย
โอ้ย
เชิญพี่สวยเสด็จเข่าในเฮียนห้องใหญ่บางทอนค่ะ
เออ
ข้าวก็ได้ดึงเข่าเห็นเจ้าแก้มสมอนค่ะ
ท่านเนี่ยหอดผู้สาวดินี่
กระเพาะปานถือค้อนเขาควงทิศขายังกระสักขาสามคือปานขามาไปผู้สาว
โอ้
เหยียบแมันหม้อหน้าหม้อยสบอยไปอื่นแม่พ่อได้ถือกินสมน้ำได้ย่อยเงาลง
นั่น
เห็นแม่หลวงดอกอมส้มซาสกุลสูงผู้ใส่ลืมหอดนิยมยืนเซอเป็นเซอร์คือบ้าไปหน้าลืมมีดไปเห็นผู้สาว
เฮ้ยโอ
ปัญหาสาวสำน้อยบักหอยก้อยบ่แห่คนกับปานดันดินสินกระโปรงลืมเอาฮะผู้สาวอยู่ในหันนะ
้ เออ เออเออครับ
คนสีเมาเมื่อยมึนน้ำแน่นเท้าบาได้ถอดจิตเบาอุ่มอ่านทางน่ะรวยฮะฟังเราสาวบายันอ่านนิยมสาวเสือเอาให้เธอตาข้างว่างแอวให้พี่หำพี่สีเสียกใส่ก่อนหมอนแก้วเซลคำ
อืม บัดนี้ว่าไปใส่หมอนละบัดเนี่ยอืม
เดี๋ยวเราปากเกาตานหมอนใหญ่นางพิงนางเคยอิงองค์นอนบนเจียงเฮี้ยงเถิง
อืม
เป็นได้เดหมอนแก้วหลงร้ายพระนางทอดพี่เอ๋ยยังคอยสุกอยู่สั่งบ่มีห่อนหอมไหลนั่นเด้พะ
อืม
เดี๋ยวบางปิ้งสิ่งหน้ามาส่งใหญ่คือเป็ดแท่น้อพะ ทั้งมาเห็ดทรงเนยคือเป็ดเห็นลูก
เออ
แม่สะอาดยิ้มจากปากโตข้อแห้งแต่บ่อดเอาเสียอยู่เลยบ่มีเว้าทรงพกปานหอยไข่ได้จ่าหน้าแข็งเฮ็ดทรงสีสมิงติ่งหันก้นใส่บาจนว่าหมอนนั่งเทิงตาแท่นหน่อยอ่อนบัง
เออ อืม
หมอนก็ออดอดต้านขันเจ้าพระยอดคุณว่าย่ำนี่ยศตั้มน้อยปากมนกินแจงพัดพี่เอ้ยพันขั้นบ่กินพัดแจงปากบ่แดงนี่ดอกอ้าย
อืม เว้นบาใส่กัน
หมอนบาง
หมอนบาใส่หมอนบาใส่ผู้เว้าโอ้
พี่นี่เป็นคนคนสร้างเคยมาตั้งแต่เก่านี่พัน
อ่า
เจ้าอย่ามาตีทะเลลมคมดินแห้งก้อนฝนนี่พัน พี่นี่เก็บอกมันไฟใหม่เก็บหัวใจปันฟ้าแรง แนวแกงถามบ่เว้ามาคือเจ้าแหลกสิ้นกล้วยแถว
<laughs>
หรือพ่อแม่เจ้าป้อนสิ้นแขข้างแข็งปากบ่ออก
เออ
แม่เจ้าป้อนสิ้นปลาคอกั้งข้างสะบันปากบ่เป็นฉันบ่พัน
อืม
ธรรมดากษัตริย์นี่ เห็นกันต้องทำข้าวตัวเรานั่ง
เออ
โบราณเพิ่นเก่าไว้เฮายังได้อ่านเห็น
อืม
ทั้งหลายเพิ่นแพงศีลปูป่าย่ามอึดอย่าง
เออ
คำปากบ่ได้ซื้อสิแพงไว้ถ้าดองเจเรานาง
โอ้
เจ้าผู้ทรงสีเหลืองลางไผนอนางสีไรพางไผสิเข้าแนบข้างในมุงได้ยุ่งพี่นี่เสื้อสาดกุ้งอาศัยอยู่น้ำหากพักตบ
อืม
ลอยบนไปบนมาโดดบ่มีเฟยสนเจ้าผู้มุ่นทนนาจันทจรน้องพี่แพงเอ๋ยอดจงไขปากต้านน้ำอายผู้แอวเอาเนี่ยแม่
เออ
เหลือแห้งพี่นี่รั่นป้าไม่ไม้แอวเอานั่งสิบ่โมทนาน้ำลำดิ่งในว่าน้องคิดเบิ่งทางไกลกวงกันหลานดันลานผู้หนึ่งล้านลูกล้อมตันทางหอมทาง
เออ
มีทั้งสิงโตเต้นเสือตันต่ำตาดชีวัดให้ย่อมไก่สะดมาแสนที่ถูกยิงดำล้นโศกติไตเหลือไตมาจึงเห็นมาว่อนนองบัดที่มาถึงห้องเห็นพระนางบ่ตานปากแม่นเจ้าแค้นบอกว่าหูรองบ่เสีย
<laughs> ว่ากับบ่ทันเว้าอยู่อย่างนี้ก็ได้บ่ทันเว้ากันอยู่ ป้า
บ้านนี้ พระบาทเท้าได้ถามหน่วยพระขันเหนย
พระเสนอระบาดเนี่ย
หมอนเอ๋ยพะนะ
เออ
คนหูคนปากเกือกอยากใกล้กุ่นเขาทำสั่งจังใด
เออ
คนผู้ผิวใสแจ้งเขาทำบุญอีหยังแน่
เออ
หมอนก็แก้จ้อยๆปานแน่น้อยทองสุดม้นนั่นแล้ว โอ้นอพี่เอ๋ยพะ คนหูข้อตันปากบ่เป็นปางนั่นพะบุพเพสร้างมุสากรรมสนองตอบ
อืม
คนผู้สวยจริงแต้มศีลหาทานกระทำการที่บำเพ็ญสร้างกุศลน้องอยู่ในโลก มีสองอย่างเทียงแท้แนวสิให้ทอดทานทานด้วยเงินของจับใจบุญก็หลายมากล้นอโลภถิ่มบ่อีนั่งเรียกพระวินท่านแท้ทานกล่าวในปฐมการแสดงทำท่านบอกทางเขาหู
อืม อืม อืม
ท่านพริกเขือเกลือปลาร้าแกงคั่วก็หักเป็นหรือที่ทำกฐินสร้างบุญหลายเหลือโลกแค่เดียวหมอนแกง
หมอนแก่ท้าววรกิจ
พระดัดเท้าเลยถามงวยพระขาเหนยพระ
อืม
หมอนเอ้ยพระนะ ความสุขของคนเฮาแม่นอีหยังจริงแท้
ถามไปอีกอืม
เอาแต่ในผู้พื้นของเฮาเว้าซื่อนี่ทอนพระ หมอนก็แก้แม่นคอไขแจ้งต่อว่าพระโอ้น้อพี่เอ๋ยสุขหนึ่งดีแต่ผ้ากินแก้วไปเที่ยวเมืองกรุง
อืม
ไปส้มผู้เขาท้องกอมสะแนนอยู่น้ำนอง
อืม
สุขหนึ่งดีแต่ผ้าสาวเข่าอาด้านย่าย่ำเย็นซีส้มขนาดอกไม้ใจดาวหอยเมื่อเศร้า ดีแต่ตาแย่เด่นใบนุ่มอยู่ในป่าถามเอาคุณหานี่สุขแท้กลัวเขา
อ่า
สุขของอาริยะเจ้าได้แก่พระนิพพานพี่เอ๋ยสุขของการพบให้แม่นนอนน้ำนองไผผู้เคยเห็นแล้วโลค่าบ่หวังเบียดตายก็หายบาปหายเหี้ยวขึ้นขอบสวรรค์ไผบ่เคยลงขั้นผลมาจัดน้ำเสเสบาป
อืม
ก็มาเรียนตองตายแล้วผันห่วงใยตายบ่รับตาแล้วค่ะนิ่งน้ำจงมากบัดบ่มาพบพ่อเห็นฟ้าหอดกังเบ้นพี่เอ๋ยหมอนว่า
อืม โพเพิ่นวางสันหมอนว่า
บาดนี่เว้าจังไร
อืม
มันก็บ่ปากเลยทำท่าสิเมีย
เออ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 
กลับคืน สิเอาให้สุดมันติ
เอาให้สุดปืดโดดเออ
องค์กษัตริย์เท้าสิยืนล้มล่าสั่งพะนะ
อ่า
ขอให้น้องนาดน้อยแนวไว้คอยสบายพีทอนแสนสิเฮ่ห้นให้นางพญาบ่ยอมตอบ ยากครอบความจากไรว่อนไหวกะบ่เดียวบัดนี้พี่สิรากับกำคืนนครของเก่านางสนมนุ่มเน่าหลายล้านรอสวยดูร่าล้วนเด้อสมสีสง่าปานนี่กอดเข้าทาค่อยอายเอากะสัน
เออ
บัด
บอกใส่ผู้สาวแล้ววันนี้
ตัวไป
เออตัวไปเออ
ทัดนั่นนางกษัตริย์ขันได้หมอนหมุนจนสิมุนเพราะมโนนาดมุงหมอนงอมให้เงียวขึ้นหมอนจึงมีคำเอิ่นส่วนเซินให้เท่าเต้าให้พี่กับก้อนถอนมาลื้อเรื่องเรากระบวนมา
อืม
เชิญเท่าเทศหน้าเรื่องนิทานธรรมทางพระสุดสะดกเดิมก้อนที่แถลงเรื่องแต่จริงเที่ยวถอนมาหมอนบอก
โอ้
<coughs> ส่วน <coughs> และเรื่องเยียงจริงเที่ยวถอนขอให้ผู้ท่อนขึ้นเตียงท้องเทิงแทงมาเทศเรื่องนิทานเท่าทานไข่ ดูร่าหมอนแกนไทยให้เธอปรารถนาฟังอันบานี้ท่านทำเทศนานั่นดำปางหลังเรื่องในโบราณหรือเรายังมีนกกระจอกเจ้าผัวพร้อมพำเมีย เดิมดาสนขนข้างเคยอยู่อาศัยแจมเจ้าข้างเถ่าพอรัดสีข้าวเมื่อเวราขอนขรังท่วงทนยากวิวาทเว้าถึงเถ่าพอรัดสีเพิ่นจึงขับเคี้ยวหายห้นไหลฝูงนกไปอาศัยดอนเล่ายมฤดูเดือนแดงเดือนสามเสียงสุมไฟฟางมืด
อืม อืม
ไม่ฟ้าไม่เล่าอ้อพองแขมควันคู่ฟ้าไฟผานเผาจูดจวนจิ้มไก่ถึงห่องแหงหั่งมาข้างนั้นนกกระจอกน้อยเด้อเสียงกติกาผัวกับเมีย
อ่า
สัญญายินย่อมตายต่อหั่งห่มหอนผูกมัดมันสัญญาย่อมหมดรับสัตว์นั่นให้ตายพร้อมพำกัน
เออ
สัญญาไว้ว่างสะเกณฑ์การขาดขั้นไผออกก้อนแท้ถ้าร้อนเรื่องบ่จริงดังนั้น ขอให้ลงไปใหม่อุบายภูมิไพ่ต่ำตกอยู่พื้นพันหมอเอามือสงตกลงสัญญาแล้วไฟร่ามมาหอดปะ
เออ
เมียเราพกวงตีนบินขึ้นก้อนผัว
เออตัวกันไว้แล้วบัดนี้
ป้า ให้ผัวตายข้างห่มหั่งหอมลูกไฟลุกห่อนผัวใหม่มุนมิ่นเมียได้บินหนีจอยบ่ใจจางจริงแน่มุสาวาดเว้าว่างถิ่นผ่านผัวไผยาเห็นดีด้วยดอมหญิงยาเผาเสือหมอนเอ้ย มันหังซับซอรินล้มหล่ออ่อนหวานแนวน้ำตาลเต็มหม้อเขาห่อห้องลุมหวานปากบังขังคอคืนขมการที่ร่มลงลินดื้อหญิงที่หนึ่งบริษัทอยู่ซื่อเสมอลำลังไส้ไฟมานางพญาเจ้าเจ็บสมองมึนปากริม
เออสูดแล้วบัดนี้สูดแล้ว
ผัวตัวแม่นบ่
เออผัวตัว
ผมเขียดแค้นแสนที่กั้นกระบ่ไหวนางจึงว่าจาตานค้ำเข้มเคียงเขียดผัวผู้บินก้อนกำกลุ่มเว้าว่าแม่นเมียแท้น้อ
เออ อืม
แนวผู้ชายไหลดินมาด้วงหญิงห้อยเงียนซับซ้อดินไหลเรื่องแง่งอนหมอนยาจงใจรวยดอมไส้บ่สัตว์สื่อบ่มีสัตว์สื่อเสมอแท้ดังยิ่งดอกนา
ได้เว้ากันได้อยู่นำกันนะบัดนี้
เรียบร้อยเด้อ
<laughs>
บ้านนี้ของกองก็ได้ตี
ถือว่าผู้บ่าวชนะแล้วบัดนี้
ให้แม่เมียได้บาด
สาธุแล้วแล้ว
แล้วแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้วตินี่เท่านี้ ผมขันผมก็สิไปเอาอีสับหลายหลายหลายความอยู่ดอก เด้อสิไปเล่นน้ำอยู่เฮียนอยู่ดอกมีแนวไปให้อยู่มือเนาสิมีแนวไปฝากอยู่
ตี
แต่งไว้แล้วสาธุ
ถูกเด้อ
ครับผม สาธุแม่สาธุครับสาค่อยไปค่อยมานะยายเด้อบัดนี้
ลงได้ม่วนบ่เป็นบุญให้เป็นกระต้าเนาะล่ะ บ่เป็นกระต้าให้เป็นของใช้หวย
<laughs>
บ่เป็นก้อนเฮี้ยนไก่เป็นตอนเรา
โอ้ย
บ่เป็นหยังแต่ให้ถุยลงเป็นนกไก่บ่เป็นหยังแท้ๆสิโยงม่วนใส่ไฟ
เออบอกมันแล้วที <laughs> เดี๋ยวผมสิไปเล่นน้ำอยู่ดอกครับเป็นไงมือเน่าสิมีน้ำไปฝากไปตอนอยู่
ไม่ได้หูหนวก
เออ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 ค่อยไปค่อยมานะยายเอ้ย
จะเดินตาเอ้ย
สาธุครับขอบคุณครับแม่ยาย